สวัสดีครับ วันนี้อยู่ร้าน แซด อี วี สาขากบินนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถรุ่น แอล เอ จี ตาหวานนะครับ เราอันดับแรกเรามาดู จอก่อนครับนี่เป็นไง สวยงามครับ ปรับระดับได้ เลขเกียร์ขึ้น สอง สาม โอเค แล้วก็จะมี รุ่นนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนมาให้ครับ ใช่ เป็นที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ มีที่ชาร์จแบต เสียบ ยู เอส บี มาให้ โอเค นะครับ แล้วก็มีจะมีเดินหน้าถอยหลัง D เดินหน้า R ถอยหลังครับ แล้วก็ระดับ หนึ่ง สอง สาม แล้วแต่เราขับเลยว่าจะชอบความเร็วหรือว่าขับเรื่อยๆ ชมวิวนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ ก็จะมีไฟผ่าหมากมาให้ สวิตช์ไฟผ่าหมาก แล้วก็ มีไฟหน้า มันก็เหมือนไฟสูง ไฟหน้าไฟสูง แล้วก็ไฟเลี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็มีแต่ โอเค แล้วเวลา แล้วรุ่นนี้เวลาจอดอยู่เนินก็คือเราสามารถ เบรกเหมือนว่าเป็นเบรกมือ แทนไปได้ก็คือเรากำเบรกเนี้ยแล้วก็กดลงไปอย่างนี้ปุ๊บ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน L ก็กดลงไปปุ๊บแล้วทีเนี้ยรถก็จะไม่ขยับ ได้นะครับ ถ้าเวลาเราจะใช้เราก็แค่กำเบรก ปุ๊บแล้วตัวเนี้ยก็จะดีดออกมา ตัวล็อกครับดีดออกมาให้ปุ๊บอย่างนี้ ซ้ายขวาเหมือนกันโอเค แล้วก็ตัวนี้ จะสามารถ มีที่นั่งเด็กมาให้ด้วย นะครับ มีที่นั่งเด็ก มีที่นั่งสามที่ มีเด็กคนขับแล้วก็คนซ้อน หรือว่า เราจะพับ เก็บก็ได้ แล้วเราก็เลื่อนเบาะ เข้ามาขับแค่คนเดียว อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นกล่องเก็บของครับ มีกล่องใส่ของให้เรียบร้อย ใช่ครับ แล้วก็ด้านหลังด้วย โอเค ก็จะมีไฟท้ายไฟเลี้ยวมาให้ตรงท้าย ไม่ต้องกลัวว่า รถจะมาชนตูดครับ โอเค แล้วก็มีหลังคามาให้ แข็งแรงมากครับ เป็นเหล็ก แล้วก็มาดู ตาไฟข้างหน้า สวยงามมากครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู ไฟสีดำ แล้วก็มีไฟผ่าหมากมาให้ด้วย นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ข้างใต้ โอเค แล้วคันนี้ ก็จะมีเบรกเท้ามาให้ ใช่ เป็นเบรกหลังครับ ใช่ควบคุมทั้ง ซ้ายกับขวาเนาะ โอเค
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
สองหมื่น หกพัน ห้าร้อยบาทครับ ใช่ โอเค คันนี้ก็เลือกได้ว่าเราจะใส่แบตลิเธียมหรือว่าแบตตะกั่วใช่ครับ
ลูกค้าสามารถ turn ได้เนาะโอเค
ใช่ครับ คันนี้มอเตอร์ก็
ก็ หนึ่งพันสองร้อยวัตต์ค่ะ
แล้วก็มีกระจกมาให้ด้วย ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวลองขับให้ดูครับ ขับง่ายๆครับไม่ ไม่ต้องกลัวว่ารถจะล้มใช่ครับเราก็สามารถบิดไปได้เลยอย่างนี้ แล้วเวลาเราจะถอยหลังเราก็กดตัว R มันก็จะถอยหลังมา นี่เดินหน้าถอยหลังได้สะดวกสบาย ยังไงก็แวะเข้ามาดูอยู่ที่ร้านได้นะครับ มีให้เลือกรุ่นมากมายเลย ครับผม